สวัสดีค่ะ มีข่าวที่กำลังเป็นกระแสมานำเสนอ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรยืนยันยังไม่สึกมั่นใจในความบริสุทธิ์ยังปฏิบัติกิจสงฆ์ตามปกติ วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 หลังการประชุมมหาเถรสมาคมวาระพิเศษที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าอาจมีพระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพิจิตรลาสิกขา แต่ล่าสุดพบว่าเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติและยืนยันยังไม่ได้ลาสิกขาแต่อย่างใด เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตร พบว่าบรรยากาศภายในวัดเป็นปกติมีประชาชนมาทำบุญเช่นทุกวันขณะที่เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรได้ประกอบพิธีทำวัดเช้านั่งสมาธิ และเจริญจิตภาวนาร่วมกับชาวบ้านในพระอุโบสถหลวงพ่อเพชร ต่อมา เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ายังไม่ได้เดินทางไปมหาเถรสมาคม เนื่องจากเป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนและในวันนี้หลังจากทำวัดเช้า จะเดินทางไปประชุมเตรียมงานแข่งเรือที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพิจิตร สำหรับกระแสข่าวที่อดีตสมาชิกวุฒิสภารายหนึ่งโพสต์ระบุว่าให้จับตาดูว่าจะมีพระผู้ใหญ่ในพิจิตรลาสิกขาในวันนี้เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรกล่าวว่า เป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวที่มีมาเกือบ10 ปีและยืนยันว่าตนยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์และไม่มีเหตุให้ต้องลาสิกขาเพราะสามารถชี้แจงทุกข้อกล่าวหาได้ ด้านทนายความของวัดท่าหลวงเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรบริสุทธิ์พร้อมให้ความร่วมมือทุกด้านรวมถึงหากมีประเด็นเกี่ยวกับข่าวหรือเรื่องบุตรก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการตรวจ DNA เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ในฐานะพระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัด ยังเป็นกระแสไม่หยุดเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ